สวัสดีค่ะสำหรับงานคลิปนี้นะคะขออนุญาตเจาะลึกเรื่องราวของตัวคุณนะคะจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ guideline ให้ในช่วงของท้ายคลิปด้วยนะคะทั้งหมดพูดตามหน้าไพ่นะคะไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะตกอยู่ในภาวะสับสนอยู่ช่วงหนึ่งแหละว่าตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากอยู่คนเดียวอยากเป็นโสดหรือว่าอยากมีคู่ จริงๆอ่ะถ้าคุณเป็นโสดครองตัวโสดคุณจะมีความสุขนะคะก็ไม่ได้รู้สึกขาดเหลืออะไรในชีวิตเลยแหละ ไม่ได้รู้สึกแบบเรียกร้องหรือต้องการอะไรในชีวิตหรอกนะคะ เอ่อเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง มีความรำคาญใจกับผู้คนที่พยายามเข้าหาคุณเปรียบเสมือน อยากโสดนะคะแต่ก็ไม่ได้โสดแบบสงบสุขอะ แต่หากคุณมีคู่นะคะคุณก็กลัวความเจ็บกลัวเสียใจดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันต้องตัดสินใจยังไงกับตัวเอง ไพ่แนะนำให้ดูให้เช็คคนที่เข้ามาหรือคนที่ยังอยู่กับคุณในปัจจุบันนี้นะคะว่าเขาเนี่ยส่งเสริมคุณในด้านใดบ้าง เขาให้พลังงานเชิงบวกหรือเชิงลบมากกว่ากัน แต่จากหน้าไพ่จริงๆแล้วนะคะไพ่บอกว่า หากคุณไม่คิดมากคุณเลือกเชื่อแค่ว่ามันเป็นการเปิดรับ หรือการยอมรับให้ใครสักคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเรา มองแค่ว่าคุณได้ทำให้ใครสักคนหนึ่งมีความสุข เพียงเพื่อให้เขามี passion ในการงาน passion ในการใช้ชีวิตก็ถือว่าคุณได้บุญได้อานิสงส์คิดแค่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นความสุขชนิดหนึ่งของตัวคุณนะ เพราะนอกจากตัวเขาจะให้ passion ต่องานต่อชีวิตของตัวเขาเองแล้วเชื่อว่า passion ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถแผ่มาถึงคุณได้เหมือนกันนะคะ ทำให้คุณได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองถึงแม้ไม่มากแต่ก็ดีกว่าไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยหน้าไพ่ขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้หมายความว่าคุณจะย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองอาจจะได้แก่อะไรบ้างนะคะเช่นเรื่องของการดูแลตัวเองรูปร่างผิวพรรณหน้าตา นะคะการแต่งกายสไตล์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะหรือจะเป็นทักษะด้านอื่นๆนะคะที่คุณอาจจะ ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยฉันจะจะต้องทำนะคะบางคนอาจจะต้องขับรถบางคนอาจจะต้องแบบเดินทางไกลบางคนอาจจะต้องเรียนภาษา บางคนอาจจะต้องอ่าไปฝึกทำอาหารฝึกทำขนมฝึกงานฝีมือหรือว่าไปฝึกงานช่างก็ได้ทั้งหมดนะคะคือการเปรียบเปรยนะ แต่แน่นอนนะคะว่ามันคือความรู้ที่จะติดตัวคุณไปตลอด แล้วก็มันจะทำให้คุณรู้สึกภูมิภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันก็ฉันก็เรียนได้นะแล้วก็สำเร็จด้วย คนอื่นๆที่อยู่รอบกายคุณก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ก็ ยังมีมุมของการอยู่คนเดียวอีกมุมหนึ่งให้คุณได้แบบได้เห็นภาพชัดนะ คือถ้าคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะระวังว่าคุณจะต้องอยู่กับการกลัวความรักไปตลอดกาล จะกลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้เป็นตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะมีคนพยายามเข้าหา คุณจะต้องพยายามสร้างตัวตนอีกคนหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่งอีกร่างหนึ่งเพื่อที่จะแสดงออกให้คนอื่นได้เห็น นะคะ ได้แสดงออกให้คนที่พยายามเข้าหาคุณเนี่ยได้รู้สึกว่า คุณเนี่ยไม่สามารถ เป็นคนที่เขาจะยอมรับได้จริงๆ อาจจะเป็นแค่แบบความรู้สึกชอบในช่วงชั่วแรกเริ่มที่พบเจอนะคะ แต่พอรู้จักมักจีก็ไม่สามารถรักได้ ไม่สามารถคบหาได้ ไม่สามารถเป็นคู่ชีวิตได้ ไม่สามารถที่จะฝากหัวใจหรือไม่ได้ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะดีอย่างอย่างแน่นอน หรืออย่างหนักที่สุดเลย คุณอาจจะปลีกตัวจากสังคมจริงๆ หรือว่าอาจจะเป็นสังคมออนไลน์นะคะ ปลีกตัวไปเลย ด้วยเหตุที่ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ หรือพยายามเข้าหาคุณ เข้าจีบคุณ เพื่อที่คุณเองไม่ต้องไปเสียพลังงานกับการวิ่งหนี หรือแสดงตัวตนที่ขัดกับความเป็นจริง หรือสิ่งที่คุณเป็น เพื่อให้คนอื่นเลิกจีบคุณ เลิกเข้าหาคุณค่ะ